มามาพี่น้อง ในระหว่างพักเบรกเนาะ เฮาก็ได้เตรียมผักมีสี่ใบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิมากินหมากกระท้อนกันมา มาเด้อมาเด้อ ในระหว่างที่เฮารอเนาะสัก30นาทีเฮาจั่งสิได้ทอดหมู หมูที่ยายเตรียมหมัก ผสมส่วนผสมไว้แล้วเรียบร้อย สิทิ้งไว้จัก30นาทีพี่น้อง ในระหว่างนี้เฮาก็มากินกระท้อนทรงเครื่องเจ้าเก่ากันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วเฮาก็สิมาเบิ่งว่ายายสิทอดหมูสมุนไพรนี่มันเป็นแบบไหน ที่เฮาเอาหัวปลีเฮามาเฮ็ดเตรียมการไว้ก่อนหน้านี้เนาะ มากินกระท้อนกันก่อนพี่น้องอย่าลืม ติดตามรับชมตอนต่อไป ว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง ว่ามันสิคือบ่มันสิแซ่บบ่ฝีมือของยายนี่ โอ้ยมื้อนี้คือเป็นสี เมื่อยๆเทิงเมื่อยเทิงแซ่บเอ้าญาดกันกินพี่น้อง เดี๋ยวยายกินกระท้อนแล้วยายก็สิ เอาหัวปลีมาทอดให้กิน ทอดหัวปลีสู่พี่สู่น้องกินเนาะ แต่ก่อนนี่อยู่บ้านนอกเขาก็ทอดปลาเห็ดกินกันเนาะทอดปลาเห็ดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ทุกมื้อเขาก็พัฒนาเอา พืชผักมาทอดมื้อนี้ยายสิเอาหัวปลีมาทอดสู่กินเด้อ ทอดคือปลาเห็ดบ้านเฮาล่ะ แซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งกันมากินนำกันพี่น้องผู้ใดอยากก็มากินนำยายเด้อ
โควิด เฮ็ดเป็นบักม่วงน้ำปลาหวาน
มันก็คือกันกับน้ำปลาหวานล่ะเพียงแต่เขาเฮ็ดสดๆน้ำปลาหวานเขาจะเคี่ยว อันนี้พริกก็สดหอมแดงเขาก็หั่นสดๆ มาจากสวนป่าตองเด้อนี่ ปีละครั้งเด้อได้กิน เบิ่งในพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่แซ่บอะเบิ่งเอาเด้อ3ลูกเด้อนี่ ยายว่าสิกินผู้เดียวจั่งใดจะมีเด็กน้อยมาญาดกิน3ลูกเบิ่งแหน่แซ่บบ่แซ่บเกลี้ยงตับ ปีหน้าจั่งใดก็บ่ ผู้ใดอยากกินเด้อพี่น้องเด้อ ปีหน้านี่สิสั่งมาจากสวนป่าตองเด้อ เอามาเป็นตะกร้าเลย เอาเป็นตะกร้าไว้สิมากินเนี่ย น้ำปลาหวานแซ่บๆฝีมือป้าตอง เขาสิมา กินนำกันผู้ใดสิมาก็ใต้คอมเมนต์เลยเด้อจองไว้เด้อผู้ใดบ่จอง บ่เผื่อเด้อ เรียบร้อยพี่น้อง ไป ได้เวลาทำภารกิจของเราต่อ เตรียม ได้ที่แล้ว จัดการ เร็วจักหน่อย เร็วจักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวมันสิสุกบ่เสมอกันนะพี่น้องเนาะ ใส่ให้เต็ม นี่ พอดีกับน้ำมันเลยล่ะ ยายมักแบบนี้เด้อ ยายบ่มักเฮ็ดเป็นแผ่นดอก ยายเฮ็ดแบบบ่ต้องสวยงามดอก เพราะว่าความร้อนมันจะได้เข้าไปถึงข้างใน มันจะได้สุกง่ายๆ ถ้าปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆ เนี่ยมันสิสุกยาก ยายว่า เฮ็ดแบบนี้แหละง่ายๆ เฮ็ดกินเองเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดขาย คือว่าล่ะ ยายก็เป็นคนบ่ค่อยถนัดทางด้านเข้าครัวปานใด แต่ว่าก็พอเฮ็ดได้เนาะ เฮ็ดกินเองประมาณนี้นะ เฮ็ดขายนี่คงสิบ่ถนัดปานใด เพราะว่าเฮาบ่ได้มีฝีมือปานนั้น ยายเป็นคนบ่ค่อยถนัดเข้าครัวพี่น้อง เฮ็ดกินเองพอได้อยู่ นะ ต่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ กระทะที่สองต่อเลย เฮาสองกระทะก็น่าสิเบิดแล้วล่ะ มันบ่หลายปานใดเนาะ เอาใส่ให้มันเต็ม ให้มันเบิดเทื่อเดียวเลย เป็นได ตาแซ่บเนาะ แอบชิมเด้อพี่น้องเด้อ ว่ารสชาติมันโอเคแล้วกะ นี่ได้ที่ละ พอละ พอละ เหลืองละ ปิดไฟกันพี่น้อง น้ำมันมันแห้งโพด มันสิไหม้ สองกระทะเบิดพอดี เป็นไดหน้าตา พอไปวัดไปวานำเขาบ่พี่น้อง ฝีมือยาย ได้เวลาพาแซ่บแล้ว มาเด้อ บัดทีนี้มาเด้อ มาชิมฝีมือของยายเบิ่งว่ามันแซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อ บ่มากินเบิดเด้อ ผักสดๆ มาแซ่บๆ นำกันพี่น้องนะ ขิงเด้อพี่น้องเด้อ ที่เฮาหั่นแล้วเฮาใส่กระปุกเฮาไปแช่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้เฮากินอาหารเป็นสมุนไพรเด้อพี่น้อง อย่างที่บอกกันนั่นล่ะ ทอดหัวปลีใส่หมูนี่ มันสิมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลย หลังจากที่ว่าที่ยายบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละว่าใส่อีหยังแน่เนาะ ให้พี่น้องเห็น อันนี้ก็แช่ตู้เย็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เย็นๆ กรอบๆ นี่ก็สมุนไพรคือกัน ช่วงนี้โควิดเราต้องกินอาหารที่มันมีรสจัดจักหน่อยแหน่ มีกระชาย ล้างทำความสะอาดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะ นี่ก็น้ำจิ้มแม่ประนอม ผู้ใดมักจิ้มก็จิ้ม บ่มักจิ้มก็ได้รสก็จัดคือกัน มาแซ่บๆ นำกันจ้า ขิงอ่อน คุยกัน ก็ลงทุนบ่จักกี่บาทดอกพี่น้อง ส่ำนี้ เฮากินแบบบ้านๆ เนาะ เฮาบ่ต้องไปกินหรูหราดอก ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะสำหรับเฮา โหระพาก็เผ็ด ขิงอ่อนก็เผ็ด แม่นบ่ แม่นขิงอ่อนนะ ขิงอ่อนเนาะ เอิ้นบ่ผิดเนาะ รสจัดๆ ทั้งนั้นเลย ในนี่ก็มีแต่สมุนไพรนะ สมุนไพรทั้งนั้น มันกินกระซ้ายจะคำหรือเปล่า มันสิเป็นจั่งใด สิพอกินได้บ่ กินสดๆ เลยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาบ่เน้นกินข้าวปานใดพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิเน้นสมุนไพร กินผัก มื้อนี้ก็ผัก มีแต่ผัก มีแต่สมุนไพรเด้อนี่ ก็สิมีหมูนิดหน่อย ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่ เฮาบ่ได้ซื้อหยังเด้ หัวปลีก็บ่ได้ซื้อ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก หอม กระชาย แตง โหระพา ทุกอย่างผักที่อยู่ในจานนี่ ลองมาดูเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกเอง กินเอง อยู่บ้านนอกเฮาบ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเด้อ มันก็บ่ฉุนเด้ มันก็กินง่าย สมุนไพรอยู่บ้านนอก มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนี่ย กินอาหาร หอยคำหนึ่ง ขิงจะฉุนมากกว่ากระชาย เอาดีๆ ขิงจะกินยากกว่านะ รสมันสิจัดกว่า อิหยังใบบัวบกเด้อพี่น้องเด้อ แก้ช้ำใน มีแต่สมุนไพรทั้งนั้น ต้นหอมผักชี เพราะทุกมื้อนี้บางทีเราก็กินอาหาร กินยาเป็นอาหารว่าเถาะ เราลองมาเปลี่ยนเบิ่งว่าเราสิลองกินอาหารให้เป็นยา แม่นบ่เว้าถูกบ่พี่น้อง กินอาหารให้เป็นยา ยาคือหยังว่าติกินสมุนไพรเรานี่ล่ะ กินสมุนไพร แตงกวาปอกแช่ตู้เย็น ผู้ใดอยากกินก็มาเที่ยวหายายเด้อเบิดโควิดเด้อ ยายสิเฮ็ดสู่กิน อันนี้ขิงนะพี่น้องเด้อขิงเด้อ ขิงอ่อน อ่อนเนาะ ใจเฮามักซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยถ้าใจบ่มักก็เฮ็ดบ่ได้ดอก เพื่อสิถ่ายเจ้าของได้ ซั่วสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็บ่แม่นเรื่องง่ายบ่มีคนจับกล้องให้ จับกล้องเอง จับสากตำบักพริกเองสิมันบ่แม่นแนวง่ายๆ หั่นผักหั่นหยังจั่งซี้ยากอยู่เดะอย่าว่าบ่ยากเด้อ แต่ว่าก็เฮ็ดใจมันมัก ดีบ่ดีก็ทนเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โอ๊ยเผ็ดเด้อพี่น้อง แต่เฉพาะนี่ก็สมุนไพรทั้งนั้น พริก ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด โอ๊ย มีแต่แนวเผ็ดๆเด้นี่ นี่แหละเนาะที่เขาว่ากินเผ็ดแล้วมันสิเจริญอาหาร มันกระตุ้นให้เราอยากข้าว
ไม่ชอบกินข้าว
แฮ่งเผ็ดก็แฮ่งกิน
ถ้าข้าวเจ้ากินดีเลย
อย่าไปเน้นกินข้าวหลาย มันบ่ค่อยมีประโยชน์ดอกข้าวน่ะ กินข้าวครึ่งหนึ่งผักครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง กินข้าวหลายก็เป็นแป้ง โอ้เผ็ด ถ้าเป็นเผ็ดอย่างละเผ็ดสมุนไพรพี่น้อง สมุนไพรมันหลาย เมนูนี่สมุนไพรเต็มๆเลย ผู้ที่เขามากินน้ำเขาบ่มักข้าวเหนียวพี่น้อง ยายเลยต้องกินข้าวเหนียวผู้เดียว สิล่ะ ที่จริงอ่ะ ยายน่ะมักอาหารอีสาน แต่ว่าลูกสาวน่ะ บ่มักนำปานใด เขามักกินข้าวเจ้า แต่ว่ายายมักกินข้าวเหนียว นึ่งแต่ละเที่ยก็บ่มีไผกินนำเหลือ ยายก็เลยนึ่งทีละหน่อยละหน่อย
นี่
เอาแต่ญาติพี่น้องมายามเด้อจั่งสิได้กินข้าวเหนียวนำกัน ไม่ตักใส่ถ้วยอ่ะ
ก็นี่ไงในถ้วย
ถ้วยแก้วให้ฉันหน่อยๆปะ ลูกตาลร้อยแก้วเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวบ้านนี่อิ่มเลยนี่เอาลูกตาลร้อยแก้วมาให้แล้ว ของหวานของหวานไว้ตบท้ายเด้อ อันนี้ซะก่อน กินอันนี้ก่อน ขิงอ่อน ใบบัวบก โหระพา ถั่วฝักยาว อันนี้ ผักกาดลุย ผักกาดขาวบ้านเฮาพี่น้อง อีกชิ้นหนึ่ง กินเล่นนะพี่น้อง มันบ่แม่นเป็นกับเท่าใดดอกมันเป็นสมุนไพร อันนี้ผักชีฝรั่งนะพี่น้องเนาะ เนาะ ได้ยินเสียงไก่บ่พี่น้อง กับข้าวมื้อนี้เฮาเน้นสมุนไพรมีหมูหน่อยๆ บ้านตรงข้ามเด้อฝั่งทางพุ่นฝั่งถนนทางพุ่นเพิ่นเลี้ยงไก่ไก่แจ้ ขันดีดี อ่อน มาเด้อ กินเล่นเลยพี่น้อง บัดนี้มันบ่แม่นกับข้าวดอก อิ่มข้าวแล้วก็กินเล่น มันเป็นสมุนไพรเนาะ
ลูกตาลลอยแก้วเด้อพี่น้องเด้อ ชื่นใจอีหลี
อ้าว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เป็นกำลังใจเข้ามาเบิ่งยายเด้อ จั่งใดพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า